เอโยสวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ อันนี้เป็น map Dragon Blade Open World RPG นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่มีสาระแน่นอน นั่นก็คือการเพิ่มหัวใจมุมซ้ายบนเลยนะครับ แล้วก็การเพิ่มหลอด stamina พวกค่าวิ่งค่าทำนู่นนี่นั่นนั่นเอง แล้วก็ช่องเก็บของนะครับ อันนี้โคตรสำคัญ เพราะว่าของเต็มตลอดเลยนะครับในช่วงแรกเนี่ย อย่างแรกที่เราต้องทำเลยนะครับก็คือการอัพธงนั่นเองนะครับ อัพธงก่อนเลย Settlement นะครับ อัพไปก่อนเลยนะครับ เพราะว่าผมจำไม่ได้แล้วว่าของที่เราต้อง craft เนี่ยมันธงเลเวลเท่าไหร่ ผมลืม <laughs> ผมลืมนะ ก็เมื่อเราได้ธงเลเวลที่สามารถ craft อันนี้ได้แล้วนะครับ เนี่ย อย่างที่สองเลยซื้อบูปินอันนี้ บูปินเนี่ยซื้อได้ในร้านค้า market ตรงนี้นะครับ เป็นอ่ามันคือตัวอะไรอะ raccoon มั้ง น่าจะ raccoon นี่ครับ ซื้อจากนุกี้นะครับ จากคุณนุกี้นี่ I'm here to buy ซื้อไปเลยครับ มันจะอยู่ในหมวดหมู่ Utility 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 Blueprint โอเค ประมาณนี้นะครับ มันจะอยู่ในหมวดนี้แหละ เราก็ซื้อมาเลยนะครับ แต่ว่าผมไม่มีให้ซื้อแล้ว เพราะว่าผมซื้อไปแล้วนั่นเอง ยิ่งเลเวลเราเยอะเนี่ย ของที่เราสามารถซื้อบูปินมาได้เนี่ย ก็ยิ่งเยอะนะครับ อันนั้นก็บอกไว้ก่อนนะครับ ดังนั้นเนี่ย อัพเถอะธงของท่านนะ อัพไปเลยนะครับ ตอนแรกที่ผมเล่นเนี่ย ผมก็ไม่ได้อัพ เมื่อเราซื้อบูปินของมันมาแล้วเนี่ย ก็ craft นะครับ แต่ว่าการที่เราจะสร้างอันนี้ได้ เราจะต้องอ่าเราจะต้อง โอเค ดูไม่ได้แล้วนะครับ ผมต้องทำลายทิ้งก่อน เราจะต้องมีอุปกรณ์ชิ้นนี้ด้วยนะครับ construction mallet นะครับ เป็นอุปกรณ์ในการสร้าง ซึ่ง craft ได้ craft ได้เลยนะครับ นี่ ใช้ของประมาณนี้นะครับ flint สอง แท่งไม้แบบท่อนซุงเลยนะครับ หนึ่ง แล้วก็เชือกสองอ่า stick สอง นั่นเองนะครับ craft มาได้แล้ว แล้วก็สามารถ craft ของแบบตั้งบนพื้นวางบนบ้านได้นะครับ นี่ มันก็จะอยู่หน้าตาอย่างนี้นะครับ มันชื่อว่าโลโบโลโบอ่าอ่านยากจังเลย ช่างมาแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าหน้าตาประมาณนี้ ใช้หินในการสร้างเนี่ยสองหินนี้หาจากไหน หินนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจเท่าไหร่นะ แต่ว่าแนะนำให้ขุดนะครับ โดยการใช้ shovel ขุดดิน อันนี้ต้องไปเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ shovel ขุดดินเนาะ ประมาณนั้นแหละ แล้วก็ craft มันตั้งไว้ในบ้าน craft ตั้งไว้เลย สิ่งต่อไปที่ต้องเตรียมเนี่ย ไม่งั้นเนี่ยมันจะใช้งานไม่ได้นะครับ จะเรียกหมาป่ามาเพื่อบูชา ไม่สิ จะเรียกหมาป่ามาเพื่อใช้งานไม่ได้ ก็ต้องมีอันนี้ก่อนนะครับ แท่งไฟ torch นี่ แท่งไฟก็ craft ได้เช่นกันนะครับ นี่ครับ ต้องใช้ ต้องใช้ผ้านะครับ หรือเปล่า น่าจะผ้านะ แล้วก็ stick ด้วยนะครับ ผ้าหนึ่ง stick สองในการ craft นะครับ craft มาปุ๊บเนี่ย เราก็ถือแท่งไฟมาเลยนะครับ แล้วก็ ฟึบฟาดเข้าไปครับ จุดไฟให้ติด นี่ ก็จะสามารถเรียก เทพหมาป่าได้แต่มันหันผิดข้างวะเนี่ย แต่มันจะหายไปเร็วมากเลยครับ ต้องต้องต้องจุด ต้องจุดแล้วแบบใช้เลยนะ นี่ครับ อ่า แล้วก็กดที่ I'm ready เหมือนเมื่อกี้ ผมรีบไปหน่อยนะ นี่ครับ มันก็จะให้เลือกว่าเราเนี่ยจะเพิ่มอะไรดี อันนี้คือเพิ่มเลือด เพิ่มหัวใจนั่นเอง เพิ่ม stamina เพิ่มช่องกระเป๋า ผมแนะนำว่าช่วงแรกเนี่ย เพิ่มหัวใจก่อน แล้วก็ไปเพิ่ม stamina กับ ช่องกระเป๋าเนี่ยแล้วแต่ชอบนะครับ แต่ว่าแนะนำว่าเน้นที่ stamina หน่อยเพราะว่าสำคัญมาก จริงๆนะ โคตรสำคัญเลย โอเค รอบนี้เนี่ย ผมจะเพิ่ม stamina แล้วกันนะครับ เพราะว่า stamina ผมยังน้อยอยู่ โอเค นี่ครับ เราก็จะเสีย life force นะครับ อันนี้ อ่า ผมลืมบอกทุกคน life force หาจากไหน life force เนี่ย เปิดตัวเรามาครับ life force อันนี้กดตัว V นะ กดตัว V ปุ๊บ ก็มาดูที่ skill นี่ครับ life force ได้จากการที่เราเนี่ย up level นะครับ เราก็จะได้มา ได้ life force มา สำหรับคลิปนี้เนี่ย ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่กดเข้ามาดู แล้วก็ฝากกันกดติดตามติดตามเกมนี้ในช่องผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย